สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกได้รับชมรับฟังกันนะครับ ในเดือนตุลาคมนี้นะดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกก็คือดาวพระอังคาร นะครับ เรียกว่าต้นเดือนยังคงอยู่ที่ราศีพฤษภ นะครับ แต่พอวันที่สามตุลาคมดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกดาวพระอังคารจะมีการยกย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน เรียกว่าเข้าเรือน มรณะของลัคนา พอดาวประจำตัวเข้าเรือนมรณะก็เรียกว่าจะต้องมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของ หนึ่งก็คือเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย นะครับ สองก็คืออาจจะมีเรื่องของการที่จะต้องเกิดการสูญเสียนะหรือมีเรื่องเสียหายในบางสิ่งบางอย่างภาระต่างๆหรือหนี้สิน นะครับ ตรงนี้เกิดขึ้นได้ แล้วก็อีกอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกก็คืออาจจะมีการเดินทางไกลนะเกิดขึ้นนะไปต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ แต่เรื่องราวทั้งหมดที่ครูพีได้บอกไปนี้นะครับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยพอยกเข้าสู่ราศี มิถุน นะครับ เรียกว่าการโคจรของดวงดาวเนี่ยเข้าไปมนอยู่นะครับมนก็คือการโคจรแบบหยุดนิ่งๆอยู่กับที่นะ องศาจริงมีการเปลี่ยนแปลงแต่เปลี่ยนแปลงน้อยมากไม่เป็นไปตามปกติ นะครับ ตรงนี้ทำให้เรื่องราวต่างๆของชีวิตของชาวลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ยเรียกว่า จะมีอะไรที่ไม่ค่อยมีความชัดเจน ไม่มีความแน่นอนเกิดขึ้นกับเรื่องราวต่างๆใครที่มีการวางแผนอยากจะเดินทางไกลจะไปก็ไม่ได้ไป นะครับใครมีการวางแผนที่จะต้องทำ เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาตัว ก็ จะรักษาก็ไม่ได้รักษานะครับอยู่ในแนวโน้ม ประมาณนี้ นะครับพอช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ตุลาคมดาวพระอังคารของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะมีการ เดินถอยหลัง นะเรียกว่าพักองศาเริ่มเดินถอยหลังอีกนะถอยหลังไปเรียกว่า ไปจนถึงช่วงเดือนหน้าเลยก็จะข้ามราศีกลับไปที่ราศีพฤษภอีกเช่นเคยนะครับทำให้เรื่องราวต่างๆของชาวลัคนาราศีพิจิกเองในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เรียกว่าไม่ค่อยมีความชัดเจน นะครับตรงเนี้ยกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกสักเท่าไหร่ นะครับเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ยก็คือดาวพระพฤหัสนะอยู่ที่ราศีมีนได้ตำแหน่งเกษตรแต่ดาวพระพฤหัสเองเนี่ยยังคงพักองศาอยู่ก็คือยังเดินถอยหลังอยู่อีกเช่นกัน นะครับอยู่ในราศีมีนก็เรียกว่าอยู่ในเรือนปุตตะของลัคนาทำให้เรื่องรายได้ต่างๆรายรับต่างๆของชาวลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ย นะครับการได้มาของรายได้เนี่ยก็เรียกว่าอาจจะได้มาช้า ไม่เป็นไปตามกำหนด นะครับรายได้ที่อาจจะได้มาจากการ ซื้อการขายหรือแต่การทำอะไรที่เรียกว่าเป็นจ็อบๆทำแล้วจบไป เงินจะได้มาเรียกว่าอาจจะไม่เต็มจำนวน หรือเต็มจำนวนแต่ก็จะได้มาเรียกว่ามีการผัดนัดเลื่อนนัดออกไปในช่วงระยะนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิกเอง นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการงานโดยตรงของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดาวการงานก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์เองในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับเรียกว่า ต้นต้นเดือนเลยนะครับดาวพระอาทิตย์อยู่ที่ ราศีกัน นะครับอยู่ในเรือนลาภะของลัคนา การงานพอเข้าเรือนลาภะก็เรียกว่าก็มีโอกาสที่จะทำงานได้ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จ นะครับและดาวการงานเนี่ยหลักๆเลยจะอยู่ร่วมกับดาวพระพุธแล้วก็ดาวพระศุกร์ซะเป็นส่วนใหญ่ในช่วงเดือน ตุลาคมนี้นะครับพออยู่ในเรือนลาภะอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์แล้วพระศุกร์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนเกี่ยวกับเรื่องของคนรักคู่ครองแล้วก็ดาวเจ้าเรือนวินาศทำให้เรื่องของงานเนี่ยจะมีงานที่ต้องพัวพันผูกพันอยู่กับครอบครัวหรือคู่ค้าคู่สัญญาของเราเองนะงานที่ต้องมีการติดต่อทางไกลหรืองานบางสิ่งบางอย่างที่ต้องทำแบบเรียกว่าไม่เปิดเผยนะครับดาวพระศุกร์เองติด ตำแหน่งนิดอยู่นะการทำงานอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวหรืองานอยู่เบื้องหลังเนี่ยเป็นงานประเภทที่ ทำแบบ เรียกว่า ไม่ค่อย มีชื่อเสียงหรือมีหน้ามีตาสักเท่าไหร่ต้องแอบแอบทำ นะครับตรงนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงระยะนี้ และอยู่ร่วมกับดาวพระพุธเองดาวพระพุธเองก็เป็นดาวเจ้าเรือน ราภะโดยตรงนะตอกย้ำดาวพุธเข้ามาอยู่ร่วมเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นเกษตรและเป็นอุดก็เรียกว่าความสำเร็จเนี่ยจะเข้ามาถึงตัวของชาว ลัคนาราศีพิจิกเนี่ยได้อย่างแน่นอน แต่ส่วนหนึ่งดาวพระพุธเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยความสำเร็จที่ได้มาเนี่ย หลักๆเลยจะต้องได้ความสำเร็จจาก ทางไกลต่างถิ่นต่างแดน นะครับหรือการทำงานที่เรียกว่าหยิบงานเก่าๆนะครับ งาน เดิมๆ กลับมาทำมาปั้นใหม่ นะครับจะทำให้เกิดความสำเร็จ ในเรื่องของหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีพิจิกได้ในช่วงระยะนี้ นะครับหรืองานที่เรียกว่าอาจจะไปเกิดความเสียหายมาแล้วแล้วก็ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะต้องมาแก้ไขปัญหาเรื่องความเสียหายตรงนั้นนะให้มันผ่านพ้นไปได้ แต่จากตำแหน่งดาวชาวลัคนาราศีพิจิกสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องราวตรงนี้ได้นะครับพอวันที่สิบแปดตุลาคมดาวการงานมีการยกย้าย เข้าสู่ราศีตุล เรียกว่าอยู่ในเรือนวินาศของลัคนาดาวการงานติดตำแหน่งนิดด้วย นะครับตรงเนี้ยพอติดตำแหน่งติดตำแหน่งนิด ในเรือนวินาศ ทำให้เรื่องของงานของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยอาจจะต้องคอยระมัดระวัง ปัญหาต่างๆงานที่เข้ามาใหม่ๆอาจจะเกิดข้อผิดพลาดเกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้ อย่างที่ตัวเองไม่ทันจะคาดคิด ต้องระมัดระวังไว้ เป็นอย่างมากหลังจากวันที่ สิบแปด ตุลาคมเป็นต้นไป นะครับ ตรงนี้ครูพี ฝากบอกเอาไว้ด้วยส่วนหนึ่ง เพราะว่าหลักๆเลยถ้าจากตำแหน่งดาวเนี่ยดาวพระอาทิตย์เล็งกับดาวกับดาวพระราหูด้วย นะครับ เป็นดาวคู่ศัตรูกัน นะครับ เรื่องงานอะไรที่เป็นประเภทงานใหม่ๆ งานที่ต้องเริ่มทำ นะครับ หรือได้รับมอบหมายมา จะทำให้เกิดความผิดพลาดเกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้ มาถึงตัวชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ตรงนี้ ส่วนเรื่องราวของสุขภาพของชาวลัคนาราศีพิจิกเอง ด้วยความที่ดาวมฤตยูเองเนี่ยยังคงเล็งลัคนาของชาวลัคนาราศีพิจิกอยู่นะครับ แต่ดาวมฤตยูเองก็เรียกว่าตอนนี้พักองศาคือเริ่มเดินถอยหลังแล้วนะครับ ปัญหาสุขภาพอาจจะมีอะไรที่เรียกว่าเบาบางลงไปบ้างนะ การดูแลการรักษา นะครับของตัวเองเนี่ยก็เรียกว่าอาจจะดีขึ้นบ้างนะครับ แต่เขาเรียกว่ายังรักษาแบบเรียกว่าอาจจะยังคงไม่ถูกทาง รักษาแบบว่า จะหายก็ไม่หายหรือหาสาเหตุของโรคเนี่ยเรียกว่าหาไม่เจอนะครับในระยะนี้ยังไงก็ดูแลปัญหาสุขภาพตัวเองให้ดีสักนิดหนึ่งในช่วงระยะนี้นะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกเอง นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ครอบครัวนะครับ ตัวแทนเรื่องราวความรักก็คือดาวพระศุกร์นะครับเรียกว่าในช่วง ต้นต้นเดือนเลยนะครับดาวพระศุกร์เองอยู่ใน ราศีกันก็เรียกว่าอยู่ในเรือนลาภะนะครับแต่ติดตำแหน่งนิดเป็นความรักที่เรียกว่าคนที่มีครอบครัวเนี่ยอาจจะเป็นความรักที่รักกันนะครับดีอยู่ในระดับหนึ่ง แต่เป็นความรักที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกมีความด้อยค่ากว่าคนรักคู่ครองของตัวเอง รู้สึกมีความน้อยเนื้อต่ำใจในบางสิ่งบางอย่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักของชีวิตครอบครัวเหมือนตัวเองยังทำหน้าที่ต่างๆเนี่ยได้ไม่ดีพอ นะครับให้กับครอบครัวของตัวเอง นะครับตรงนี้แต่ นะครับเรื่องราวความรักต่างๆเนี่ยเรียกว่า ยังมีกำลังอยู่ นะครับยังมีโอกาสที่จะ มีพลังในการสานสัมพันธ์เรื่องราวต่างๆกันได้นะครับพอหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ยดาวตัวแทน ความรักคนรักคู่ครองยกย้ายเข้าสู่ราศีตุลและตำแหน่งเกษตรในเรือนวินาศ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วมีโอกาสที่จะได้นะครับเรียกว่า เดินทางไกลร่วมกัน มีกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ทำร่วมกันเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ อาจจะมีเรื่องราวดีๆนะชีวิตครอบครัวที่อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของ ความสุขสนานกับ บุตรหลานบริวารของตัวเองการเดินทาง นะครับท่องเที่ยวในช่วงนี้ ส่วนคนโสดเรียกว่าเรื่องราวความรักเนี่ยอาจจะเป็นการเริ่มต้นความรักที่พบเจอคนถูกถูกใจแต่รู้สึกว่าคนที่เขาเข้ามา ถึง ตัวชาวลัคนาราศีพิจิกเองอาจจะเป็นคนที่เรียกว่าอาจจะมีตำหนิอยู่บ้างนะอาจจะเป็นคนที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วหรือเป็นคนที่เรียกว่าความรู้ความสามารถนะอาจจะ ต่ำกว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเองนะครับในระยะนี้ นะครับพอช่วงหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยเรียกว่าเรื่องราวความรักเนี่ยจะเป็นความรักที่เรียกว่า มีความชัดเจนนะมากขึ้น แต่เป็นความรักประเภทว่าเป็นความรักแบบยังปิดปิดบังๆยังไม่เปิดเผยตัวยังไม่เรียกว่ายังไม่อยากจะให้สังคมรับรู้นะครับเรื่องราวของความรักตรงนี้แต่การสานสัมพันธ์เรื่องราวความตรงนี้เรียกว่า มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กันได้ดีเป็นความรักที่มีความหวานชื่นนะครับในระดับหนึ่งเลยของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้นะครับมีโอกาสที่ได้เจอพบเจอนะคนต่างถิ่นต่างแดนคนทางไกลนะครับคนที่อาจจะเป็นคน เรียกว่า อายุน้อยกว่าหรืออาจจะทำตัวเหมือนเด็กๆนะครับช่วงนี้ตรงนี้เป็นคำพยากรณ์กว้างๆโดยรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือน ตุลาคมนะครับถ้าชอบคำพยากรณ์ของครูพีก็กดไลค์นะเป็นกำลังใจให้กับครูพีด้วยกดแชร์ได้ด้วยก็จะดีนะ ครูพีจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับต่อๆไปมาให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกได้รับชมรับฟังกันนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามครูพีเอาไว้นะครับมีอะไรอัปเดตจะได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องขอบคุณนะครับที่ยังติดตามรับชมรับฟังครูพีมาถึงณตอนนี้อีกเช่นเคยสวัสดีครับ